ทำอะไรทำอะไรเต้นนี้ตึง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย วู้ เฮ้ เฮ้โอ้โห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  น้องโฮม น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเท่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห คึกอะไรอ่ะ ฮะ คึกอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรครับ อ่ะขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวเขียนให้มาเร็วๆ